Goddess of Wisdom เทพีแห่งปัญญา นิรันดร์กุล พามอะไรอะผมเห็นคันนี้ผมนึกถึงธานอสเลยอันดับแรกอะธานอสกับเกินไปเป้าหมอเฮ้ยเกินไปเป้าขนาดไม่ตั้งใจเล่นนั้นเนี่ย เฮ้ยเกินไปปะ เต็มสิบคันนี้ผมให้สัก อ่าให้สักเท่าไหร่ดีวะคำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สามร้อย ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกมันมีรถใหม่มาไงวันนี้รถคันไหนเอ่ยนี่ อ่านว่าอะไร God God Days หรอ แปลว่าอะไรเอ่ย
Goddess of Wisdom.
Goddess of Wisdom แปลว่า
เทพีแห่งปัญญา
เทพีแห่งผมอะผมมันมีปัญญาไงที่สุดแล้วในเกม Speed Drift ผมมีปัญญาที่สุดแล้วเออเรามีสปอนเซอร์ไอ้เหี้ยเออสนับสนุนโดย
สวัสดีครับจารย์เต๋าผมติดตามพี่มานานละ
อาจารย์เต่าอะไรพี่ชื่อมงคลนะพี่น้องชาย นี่นะครับ ขอแนะนำก่อนเว็บ Over Top Up เป็นเพจแล้วกันใครที่แบบอยากเติมเกมก็ไปเติมในเพจนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเนี่ย ราคามันถูกกว่าปกตินะ แล้วก็สามารถเติม ไอ ดี ที่ Facebook หรือ ไอ ดี ที่เป็น Garena ที่เชื่อมกับ Facebook เท่านั้นนะครับ ราคามันจะถูกกว่าในเกม เป็นไง ไม่ลวกพี่ไม่ลวกแบบนี้ไม่ลวก เราไปตัดเอานี่เราไม่ลวก ถ้าเราไปตัดเอาอีกอะเราไม่ลวกแบบนี้เติมถูกกว่าในเกม เชื่อถือได้ ผมเข้าไปดูเพจแล้ว คนติดตามเพจ ห้าหมื่น ใช่ มีคนถามเยอะไง เออเนี่ย เมื่อกี้มีคนถามใช่ป่ะใน Facebook มันจะขึ้นด้านล่างนะ ผมทิ้งพวกลิงก์อะไรใต้ description นะ ทักไลน์เขาไปก็ได้ นี่ Goddess of Wisdom เทพีแห่งปัญญา นิรันดร์กุลพามอะไรอะผมมีเพชรอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย เพชรกับไอ้ลูกเหลืองๆอยู่ สามสิบเก้า ลูกนะครับ มาดูกันว่าจะใช้ทั้งหมดกี่เพชรนะ ไม่เกิน เจ็ดพัน ชัวร์ นี่มาแล้วหนึ่งไง เจ็ดพัน ไง อีกสองเอ้ยมาแล้วหนึ่งคันนะพี่หนึ่งคันประเด็นน่ะนี่ไปดิเอาไปดิสวัสดีพี่มอสสวัสดีครับพี่แชมป์มาเดนะ พี่โดนหมื่นเพชรพอดีโอ้โหใช่เหรอพี่ ผมไม่ถึงหรอกตอนนี้ใช้ไปห้าพันแล้วพี่ผมขอเจ็ดพันได้ปะวะ ได้ปะวะเจ็ดพันอ่ะเจ็ดพันเพชรเธอขอร้องนะ เอ้ย ครั้งนี้ไม่ได้ครั้งต่อไปได้ครั้งนี้ไม่ได้ชัวร์ครั้งนี้ไม่ได้ครั้งนี้ไม่ได้ นี่ครั้งนี้ได้ครั้งนี้ได้ครั้งนี้ได้ ดู ได้ อืมได้ได้เกลือไปดิ หมื่นเพชรจริงด้วยวะ <laughs> ใช้ไปเท่าไหร่อ่ะใช้ไป เก้าพันสองร้อย เพชร เก้าพันสองร้อย เพชรแต่เหลือไอ้เหลืองๆอยู่สามสิบเก้าลูกครับ เก้าพันสองร้อย เพชรแต่รถมันสวยมันเหมือนธานอสดีนะคันเนี้ยผมว่ามันเหมือนธานอสว่ะเออเออเนี่ย เก้าพันสองร้อย เพชรนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนนะ Over Top Up เว็บเติมเกม Speed Drifter ที่เติมถูกกว่าในเกมนะ เก้าพันสองร้อย เพชรตีเป็นเงินเท่าไหร่มาดูสิ เก้าพันสองร้อย เพชรก็ตีประมาณประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเติมในเกม สามพัน ได้แค่ หกพัน เพชรแหละน่าจะประมาณนั้นนะอืมถูกกว่าตั้งแบบเยอะแค่นั้นแหละมาครับผมเดี๋ยวผมขอดูแบบไหนๆก็ได้รถมาแล้วนะผมขอดูดีไซน์แล้วก่อนผมเห็นคันนี้ผมนึกถึงธานอสเลยอันดับแรกอะธานอสกับ Eternal รวมกันอะไงไม่รู้ว่าแต่รถแต่รถมันสวยนะจริงอะดูดิเท่ว่ะดูดูด้านหลังมีปีกด้วยมีปีกโอ้โหท่อมีกี่ท่อเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่ท่อห้า ตรงกลางด้วยโอ้โหคือรถคันนี้จะเน้นไปทางโอ้โหแทบจะเรียกว่าสมดุลเลยแต่ขาดค่า drift เป็นนิดนึง thrusters ก็คือพวก mini boost แรง power speed ก็คือพวกพุ่งเร็วแล้วก็รถแรง turn คือค่าอัตราเลี้ยวแบบไม่ drift เออเลี้ยวดีแล้วก็ end tank ก็ถือว่าออกมานิดนึงก็ถือว่าเก็บ end tank ง่ายครับสมดุลว่ะเออ feel โจโจ้มากกว่าโจโจ้แต่ผมไม่ได้ดูโจโจ้ไงผมเลยไม่รู้ไงเออมีคนบอกว่า feel โจโจ้มากกว่าเออประมาณนั้นแหละใช่มาดูคุณสมบัติพิเศษมันโอ้ยขอบคุณสิบ wallet ครับขอบคุณครับ
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราแต่ถ้าครูวิทย์เข้าช้าไม่มีวันเลิกเร็ว
มาด้วย ทำไมต้องครูวิทย์ครูคณิตไม่ได้เหรอครูคณิตผมปล่อยช้าดิตอนผมเรียนอยู่เอ้ยขอบคุณอีกสิบวอลครับคุณสมบัติพิเศษนะครับเมื่อใช้ mini boost สองครั้งแรก nitro อีกหนึ่งถังทันทีก็คือรับ nitro อีกหนึ่งถังทันทีหนึ่ง skill และ skill ที่สอง ความเร็วสูงสุด nitro บวก แปดจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงสอง skill และ skill ที่สาม nitro power บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ skill ที่สี่ทุกๆครั้งที่ใช้ nitro ครบสามครั้ง skill จะถูกลดเป็นหนึ่งทับสามและระยะเวลา mini boost บวก ศูนย์จุดหนึ่งสาม อันนี้เดี๋ยวอันมาอธิบายตอนหลัง skill ที่ห้าหลังจากใช้ nitro ไปเก้าครั้ง skill ทั้งหมดจะสิ้นสุดลง มีห้าทั้งหมด skill skill ที่สี่ที่งงๆคือ skill จะลดลงหนึ่งทับสามก็คือสมมติตอนแรกคือจาก nitro power บวก แปดจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ donate ไอ้สัตว์ ก็คือจากความเร็วสูงสุด nitro บวก แปดจุดหนึ่ง กับ nitro power บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์จะลดลงเหลือ ห้าจุดสี่ แล้วก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สองจุดเจ็ด แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ครบ เก้า ถังก็คือรถไม่มี skill การปรับแต่งนะครับผมเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ up มาทางขวาคือสาย Quick Boost Power นะครับแรงส่ง up มาทางซ้ายก็คือสาย Quick Boost Power และเวลา Quick Boost นะเชื้อเพลิง up มาทางซ้ายก็คือสาย Quick Boost Power เทอร์โบ up ตรงกลางก็คือสาย Quick Boost Power End Tank ดิ่งยาวครับแค่นั้นเลย
ครูวิทย์เข้าช้าว่ารอนานแล้วรอเธอกลับมาตอบแซทมันนานกว่า
เยสคำคมบาดใจเสื้อในบาดนมอ่ะไม่ใช่สีม่วง purple เหลือง yellow มีดอีโตกระบะวีเกิลนี่มีตบมุกแด้ไอ้เหี้ยตบมุกแด้มาดูครับความเร็วปกติของรถนะครับจะอยู่ที่สองร้อยหนึ่งจุดเจ็ดเห็นบอกว่าใช้ mini boost สองครั้งได้ nitro ฟรีนี่ใช่ปะเฮ้ยแก้แล้วนี่ไงสามร้อยสิบสี่จุดเก้าอุ้ยนี่ไงเห็นปะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับผม สามร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด yes ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดเคเอาว่ะเฮ้ยมันแรงอะเนี่ยโคตรแรงอยู่อันดับห้าของของเซิร์ฟไทยได้ไงเนี่ยนี่ลดลงแล้วเห็นไหมเมื่อกี้สามร้อยสิบห้าเนี่ยมันลดลงแล้วครับผมลดกว่าพวกความเร็วสูงสุดลงแล้วก็ nitro power ก็ลดลงแต่จะบวกเป็น mini boost เหลือสามร้อยสิบสองแล้วเห็นปะเนี่ยเหลือสามร้อยสิบสองจุดสามแล้วเห็นปะแต่รถมันแรงนะหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ย
แรงแต่ไหนก็ขับตามเธอไม่ทัน
โอ้ยเราเศร้าๆแล้วเราอ่ะเป็นเป็นอะไรหรือเปล่าให้พี่ให้พี่ปลอบนะครับน้องเชี่ยวชาญด้านการปลอบคนนะปลอบด้วยกำปั้นนี่นะครับออกตัวนะตอนออกตัวครั้งแรกนะ mini boost สองครั้งนะตึ๊บตึ๊บ nitro ฟรีหนึ่งถัง skill โคตรโกงแค่นั้นแหละ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เท่ากับ สามร้อยจุดสี่ เลยเหรอ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เดี๋ยวฮัลโหล ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู สามร้อยจุดสี่ โอ้โห ซี ดับเบิลยู สองร้อยเก้าสิบหกจุดหนึ่ง โคตรแรงแต่คือทุกๆครั้งที่เราใช้ nitro ครบสามครั้งความเร็วก็จะลดหักลงทีละหนึ่งส่วนสามนะครับถ้าใช้ครบเก้าครั้งก็ skill เหมือนกับว่ารถไม่มี skill ก็คือสายพูดง่ายๆคือสายแบบต้นเกมต้นเกมแรงกว่าเพื่อนอะต้นถึงกลางเกมไปปลายเกมก็รถก็ถือว่าแรงคันนี้อยู่อันดับที่ห้าของเซิร์ฟไทยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันอันดับที่ห้านะครับแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟจีน
อยากเติมเกมสปีดดริฟราคาถูกถูกเติมได้ที่ไหนหรอครับพี่มอด
นี่เลยครับผมเติมเกม Speed Drift ราคาถูกๆตบมือไอเด็กน้อย Over Top Up ครับเนี่ยเติมเกมถูกๆเว็บนี้เลยครับเย้เนี่ยเขาเรียกว่าคนดูช่วยทำมาหากินต้องเป็นอย่างนี้ Over Top Up นะครับ Over Top Up ใครไม่รู้ก็ลิงก์ใต้ description หรือไม่ก็ add ไลน์ก็ได้หรือไม่ก็เข้าเพจนี่ครับพิมพ์เลย Over Top Up ตาแรก City สิบเอ็ดเราจะได้ทดสอบรถในด่าน City สิบเอ็ดแล้ว หยอกมา รถโกงซะหน่อยครับผมนี้เป็นไงล่ะเป็นไงในโตไปดิฮะ ในโตไปดิฮะรถโกงอะฮะผมโทษทีอะเนาะ รถมันโกงอะครับโทษทีไปก่อนละกัน พี่เบรกไป ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปสวย ซี ดับเบิลยู อุ้ยเฮ้ยคันนี้เก็บอันนี้ง่ายว่ะเขาไม่ใช่เลยดิเขาเรียกว่าอะไร advance ง่ายครับคันนี้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปสวย สวย เย็ดโคตรโกงรถฮัลโหล โอ้โหชน เฮ้ยแต่ผมชอบนะถึงค่าดีมันจะน้อยแต่มันผมว่ามันเข้าโค้งง่ายนะ ค่า turn ดีจัดเก็บเป็นแทงง่ายด้วย ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สวย อุ้ยโอ้โหชนเฉย จุดที่ไม่น่าชนแต่กลับชนนะมอส นี่ สามร้อยสิบสามจุดเจ็ดโอ้โหโคตรแรง จากสามร้อยสิบเก้า สามร้อยสิบเจ็ดวะเออ ใครเคาะอะไรข้างบ้านวะ ได้ยินเสียงปะใครแม่งตำแตงอะไรข้างบ้านวะ เดี๋ยวด่าแดะแค่นั้นแหละ โอ้โหรถโคตรโกงดูดิไม่เห็นใครในแมปเลยอะเฮ้ยแรงไหมเปล่ารถ มาดิมาดิรถมันโกงอ่ะเนาะโทษทีป่ะ รถมันโกงอ่ะเนาะดูค่า turn ซะก่อนไม่ชนซะด้วยเมื่อกี้ advance ติดทุกโค้งแค่นั้นแหละ มันจะสวยฮะมุง สวยฮะมุง โอ้ยสี่สิบห้าองศาไม่ติดเมื่อกี้ สวยฮะมุงดูดิ ดูดิ ดูดิดูดิเชี่ย เกินไปเป้าเฮ้ยเชี่ย เกินไปเป้าหมอเฮ้ยเกินไปเป้าขนาดไม่ตั้งใจเล่นนั้นเนี่ย เฮ้ยเกินไปปะ เกินไปปะ รถอะไรอะโกงจังเลยอะ พี่เป็นผัวหนูไหมคะฮะฮะฮะ อะไรนะน้องน้องพี่แบบนั้นไม่ได้โดมิเนเตอร์ไปดิ นี่ตาแรกของวันนะครับเนี่ยยังไม่ได้ warm เลย ดูแล้วกันใครแฟชั่นที่หนึ่งรถใหม่อ่ะดูแล้วกันนี่โจโจ้เป็นไง เยดู โดดดังเดยดาวดูดู
อะไรนะ มึงพูดว่าไงนะเมื่อกี้น่ะ
ร้องเพลงอะไรพี่โอ้ย ส่งมาเซลกำปั้นทุบหน้าให้ด้วยแค่นั้นแหละเฮ้ยมีในโตแล้วด้วยดิรถโกงอ่ะเนาะโทษทีป่ะน้องไปก่อนละจ้า รถผมโกงไงครับดูดิชนแหลกดูดิขนาดชนอย่างที่หนึ่งอะไรงั้นนะเออ ดูนะครั้งจะมีนี่นี่พอพอเลี้ยวนี่เสร็จนะมันจะแหลกนะดูนะมันจะแหลกไปตึกหนึ่งดูนะ ตัวนี้เห็นปะ รู้จุดเลยผมรู้จุด เป็นไงผมรู้จุดปะ โอ้ยโอ้โหชนเฉยอุตส่าห์แบบมาดีๆแล้ว แต่ตรงนี้ผมไม่รู้ว่า อี ซี ยู ใช้ตรงไหนอะครับผมแถวนี้ปะ เฮ้ย อ๋อ เงินเข้าเงินเข้ามันเพิ่งแจ้งเตือน กรุงไทยว่าสั้นน้องเขาแหละ ตกใจหมดนึกว่าใครทักมา ความรักของเราหายไปตอนไหนเธอคนเดียวเดียวใช่ไหมนี้สไลด์แก้เฉพาะหน้าอันไง ดูซะก่อนรถโอ้โหผมว่าผม Dominator อีกแน่เลยว่ะแค่นั้นแหละ ตรงนี้ปุ๊บมันจะหายแหลกนะมันจะแหลกแค่รอบแรก นี้เป็นไงรู้จุดเรียกว่ารู้จุด อุ้ยติด สวยแล้ว เขาเรียกว่ารู้จุดไงเขาเรียกว่ารู้จุดไงเฮ้ยติดไปชน ชนแหลกเลยมอนขับเลยเนี่ยเฮ้ย สวยฮะมุง เอาไปเลยช่องนิ้วโป้งทำลายเสือโอ้โหดูดิตาที่สองก็ Dominator ครับรถใหม่โคตรโกงเลยมาครับสรุปนะครับรถคันนี้นะ อันดับห้าก็คือ meta ไทยตอนนี้เอ้ยไม่ใช่ meta ดิ อันดับห้านะครับอันดับห้าของเซิร์ฟไทยนะครับส่วนเซิร์ฟจีนก็น่าจะเป็นอันดับสิบแล้วกันโอ้โห ค่าแต่พูดดูดิเล่นอะไรก็ไม่รู้ หลังจากที่ผมเล่นมาประมาณสักตานี้ตาที่สี่แล้วกันผมรู้สึกว่าต้นเกมมันโกงมากเลยนะความเร็วแบบ ดูดิสามร้อยสิบเจ็ดอะเฮ้ย ถึงแม้ว่าความเร็วมันจะตกลงไปเรื่อยๆอะแต่ผมว่ามันก็โกงนะ สามร้อยสิบเก้าไม่ใช่สามร้อยสิบเจ็ดดูดิโอ้โหโคตรโกง ดูดิ รถมันก็สวยนะครับเหมือนทีมโจโจ้อะไรทานน้องทานน้ออะไรแบบนั้นเออปีกสวยด้วย ถ้าผมคิดว่าข้อเสียของคันนี้หรอ เอาจริงๆนะไม่แบบ ยังหาข้อเสียไม่เจออะ หลังจากเล่นมามันมันชอบทุกอย่างเลยผมว่าคันนี้น่าจะเป็นคัน คันโปรดรองลงมาจากไอ้น่าจะอยู่เหนือพวกอ่าอะไรนะเอเชียเพนเทียมกับแมคคาเรนนะผมว่าคันนี้ เพราะว่าผมไม่ชอบรถที่ในตัวยาวอย่างเช่นแบบสตาร์เกเซอร์อะไรกันนะเพราะว่ามันถ้าสมมติเล่นรถพวกนั้นน่ะเราจะต้องเปลี่ยนลายวิ่งไว้ทุกด่านเลยมันมันเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะ ดูดิสามร้อยเก้าอ่ะโคตรแรงเลยโอ้โห เต็มสิบคันนี้ผมให้สัก อ่าให้สักเท่าไหร่เดี๋ยววะ ให้สักเก้าแล้วกันครับ เก้าแล้วกัน ให้เก้าให้เก้าคันนี้ให้เก้า คือถ้าสมมติ skill มันไม่หายอ่ะ ถึงจะให้แบบเต็มสิบเลยเก้าจุดห้าอะไรกันนะเออแต่ผมว่าถ้าสมมติ skill มันไม่หายนะผมว่ามันก็จะโกงไปอ่ะมันมันน่าจะโกงไปอ่ะเออไม่มีรถคันไหนขายออกแล้วน่าจะมาแห่ซื้อคันนี้กันคันเดียวอ่ะ แต่คันนี้มันสายต้นเกมนะเอาจริงอ่ะเออ ที่หักไปสองคะแนนก็คือหักเออหักไปหนึ่งคะแนนก็คือเรื่องแบบ เรื่อง skill แล้วกันนะเพราะว่ามันมันเน้นทางต้นเกมกับกลางเกมไปหน่อยอะไรเงี้ยนะเออ ใช่ถ้าคือ skill หมดเนี่ยรถปกติก็วิ่งประมาณสามร้อยเก้า สามร้อยสิบกว่าวันนะ แต่ถามว่าแรงไหมก็แรงนะไม่แรงได้ไงต้นเกมวิ่งสามร้อยสิบเจ็ด สามร้อยสิบเก้าอะไรเงี้ยนะวิ่งแบบเกือบสามร้อยยี่สิบอ่ะ โคตรแรงรถคันนี้อยู่อันดับห้าเซิร์ฟไทยนะครับณวันนี้นะวันที่สิบเดือนสองนะครับถ้าเป็นเซิร์ฟจีนก็อันดับสิบนะครับคันนี้นะเต็มสิบให้เก้าสมควรซื้อไหมสมควรแล้วกันถ้าจะซื้อเว็บไหนก็ต้องเป็น Over Top Up เติมถูกด้วยเออไม่พูดเยอะลิงก์ใต้ description ครับโคตรชอบการขายของกูเลยว่ะไม่คาดีว่ะ มานะครับก็คันนี้นะครับผมใช้ไปทั้งหมดนะครับ เก้าพันสองร้อย เพชรนะครับแล้วก็ผมว่ารถคันนี้มีมีน้องพิมพ์มาว่าเหมาะสำหรับด่านที่เล่นรอบเดียวมากๆเพราะว่าถ้าเล่นสองรอบปุ๊บ skill มันหมดไงเออรถบางคันยังมี skill ติดอยู่แต่ถ้าสมมติ skill หมดเราก็ค่อนข้างแบบเสียเปรียบด้านหลังๆเกมหน่อยรถคันนี้แบบเหมาะกับด่านที่แบบผมว่าน่าจะเหมาะกับรอบเดียวมั้งแต่ผมก็เห็นคนเอาด่านเอารถคันนี้ไปทำสถิติด่านเล่นสองรอบแล้วก็ได้เวลาดีด้วยนะมันแล้วแต่คนด้วยแหละก็ถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กดดิ่งกริ่งเพื่อคลิปใหม่ของใครเพื่อนๆก็กราบอภัยมาณที่นี้ด้วยส่วนนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมนะครับ Over Top Up ครับ อืม แค่นั้นแหละ